เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Craftman อีกครั้งเลย คือซีรีส์เอาชีวิตรอดของเรานั่นเอง ซึ่งสำหรับคลิปนี้เราจะไปฆ่ามังกรกันนะครับ ใช่ครับ เราจะไปฆ่ามังกรกัน คุณเห็น ก่อนอื่นเลยโต๊ะชาร์จของเราเต็มทั้ง 15 อันแล้ว ก็สามารถไปถึงเลเวล30 แล้ว สิ่งที่เราขาดคือ lapis นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า lapis มันซ่อนตัว หรือหายจากเราไปจุดไหนก็ไม่รู้ คงจะต้องหากันต่อนะครับซึ่งไม่มี คงต้องไปลงเหมืองอีกรอบหนึ่ง ไปครับ เจอแล้ว เจอแล้วนะครับตอนนี้เราขุดไปเลย เขาก็ใช้พิมพ์เยอะ คือ lapis มีประโยชน์ คือมันเอาใช้ชาร์จของได้ ถ้าเราดูมันก็เหมือนตัวฉุดการใช้ XP คือมันเราจะทำให้เราใช้ XP น้อยลงกว่าแต่ก่อนเยอะ เวอร์ชันเก่าๆเนี่ยต้องใช้ XP สูงถึง30 แต่ตอนนี้เราใช้ lapis แล้วก็ ใช้ lapis เสร็จก็สามารถใช้แค่3เลเวลได้ ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะหาทางฆ่าตัวตาย จากตรงนี้ไหมนะหนทางเดียวที่ทำให้เรานั้นรอดจากทุกอย่างได้ นั่นก็คือการฆ่าตัวตาย ซึ่งเหมือนว่าเราจะไม่มีอุปกรณ์ในการฆ่าตัวตายเยอะพอที่จะสามารถฆ่าตัวตายได้
ซึ่งไม่รู้และก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะโดน
ผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะโดนเนื้อหาเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายหรือไม่หมดว่า หรือว่าผมต้องขุดดินหาทรัพยากรเพิ่มเติมครับ เพื่อให้ไปฆ่าตัวตายขึ้นข้างบนผมว่าขึ้นข้างบนดีกว่าฆ่าตัวไม่ดีกว่า ฆ่าตัวตายแหละดีสุด โอเคครบละผมต้องต่อให้ถึง13บล็อกให้ได้ 1 2 3 4 5 6 3 4 โอเค ขอครับ3 2 1ตาย ในที่สุด ก็กลับมาตรงนี้สิครับตรงนี้ก็มีชุมไร้ไม่ใช่ เป็นแสงสว่างจากเนเธอร์ครับ ผมไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับเพราะว่าไม่ได้อ่านชื่อบ่อย ถึงเวลาที่จะ enchant ของกันแล้วนะครับสมัย ได้สมัย breaking มา โอ้ efficiency ครับได้มาของดีเลยสั้นไป ตายเลย ไปให้หมด อ่ะไม่ช่างมัน ช่างมันนะได้ง่ายๆหน่อยช่างมันได้ silk touch ดีมากได้ silk touch เลยทีเดียว ตอนนี้อุปกรณ์ทุกอย่างของเราก็ enchant เป็นที่เรียบร้อยขอใส่อุปกรณ์ก่อนนะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวได้มาแล้ว สำหรับอุปกรณ์ enchant ของเราผมว่าทุกอย่าง enchant ทุกอย่างจะดีขึ้น ยกเว้นอย่างหนึ่งเลยนะ บีทรูทถ้าเราเก็บบีทรูทมีปัญหาแน่นอน ว่า โคหรือว่า ที่พรวนดินอ่ะ เขา จะมี silk touch ซึ่งผมก็ enchant แล้ว ผม enchant สุ่มให้ จากเลเวลที่มีจำนวนมากที่สุดนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ เรามาดูหน้าค่าตาของมันหน่อยสิ ที่ขุดจะเป็น silk touch อันนี้ก็ มาอยู่แล้ว อันนี้ดาบจะเป็น smite ภาค4อันนี้จะมี Unbreaking 3 Smite 4 Efficiency 3อันนี้จะมี silk touch อีกแล้ว แล้วอันนี้ครับ Unbreaking 3 silk touch และ Efficiency ค้าง เจอ silk touch เข้าไป ผมนี่ หนักใจเลย ต้องเตรียมเตาเผาด้วยนะครับ ตัวเอาบล็อกต่อตัวมา เอาธนู power 3มา ผมต้องการ power จะตีแรงๆกระสุนอะ กระสุน23นัดจะพอเหรอ ใช่ครับกระสุน23นัดมันไม่เพียงพออย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นทางเดียวที่เราจะสามารถทำทุกอย่างได้คือ การเปิดโหมดยากที่สุดของเกม แล้วก็นั่งหา monster ต่อไป เพื่อที่จะไปหาลูกกระสุนมาให้ได้ นี่เราก็มี1ชุด แต่ผมว่ามันน่าจะเพียงพอ ก็ตอนนี้เราจะข้ามไปตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคผมว่ามันน่าเบื่อเกินไปนะครับผมก็เลยพอ นะครับผมก็เลยหยุดก่อน เลยผมก็เลยคิดใหม่ครับว่ามันพอแล้ว นะครับ ก็เลยทำการ ต่อไปจะเป็นการเตรียมของ ไว้สำหรับการคราฟของ นั่นเอง วันนี้ ต้องหาของ รู้ผมตกไปแล้ว หา เตรียมตัวหูแตกได้เลยนะครับ เตรียมตัวลดเสียงมือถือด้วยเพราะว่าตอนสู้มังกรเสียงดังแน่นอน ผมบอกให้เตรียมตัว คือผมบอกให้เตรียมตัวจริงๆไม่ได้พูดเล่น นะครับ งั้นผมก็จะไปเลย ไปในเฮ้ยอีกรอบหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมจะเปิดหีบเผื่อมีของ ไปเจอเรื่องโหย9ลูกเป็น24ลูกนั่นก็เพียงพอแล้ว ครับ ว่าผมไม่อยากให้มันซ้ำรอยซีซั่นแรกอีก คือขว้างไปไม่กี่เมตรมันพัง มีของอะไรบ้าง ผมนึกว่ากล่องนี้จะมี อันนี้ก็ไม่มี หายไปไหนของมัน ตอนนี้ อ้าวอยู่ในตัวนี่ อยู่ในตัวแล้วทำไมไม่บอกกัน ผมเผลอปลายเลือพอหรือเปล่าเนี่ย ไม่ถึงมี14อันอ่ะ อ๋อ ผมไม่ได้เก็บหมด ผมเข้าใจแล้วว่าทำไม โอเคต้องรีบคราฟละก่อนที่ผมต้องไปนอนผมจะไปคราฟที่บ้าน ต้องรีบละเดี๋ยว monster เกิดตาย ผมตายอีกแน่นอน เอาเป็นกล่องคราฟแรกที่ทำแล้วกัน เอาละ3ลูกโอเค ถ้า24ลูกแล้วครับไปนอนกันนะครับ โอเคตอนนี้ตื่นแล้ว นั่นเราจะไปเลยครับรอบนี้จะไม่มี Ender Chest ครับนั่นก็หมายความว่าผมมีสิทธิ์ สวยทุกเมื่อ นี่เนี่ยผมไปเขียนคำสั่งคีย์บอร์ดนี่มา เลยทำได้ครับ ผมจะเริ่มจากตรงนี้ก่อน ไปตรงนี้ จุดไฟเก็บด้วยโอเค แผนเข็มทิศบอกให้ผมไปตรงนี้ ระหว่างทางผมจะนำเข็มทิศไปด้วยนะครับ โอเคไปครับไปครับ โอ้ โอเคอ้อมครับ เราจะไปเรื่อยๆครับซึ่งเราก็จะ ตัดภาพของการปา Ender Pearl แต่ละครั้งว่ามันแตกไม่แตกแล้วเราจะไปยังไงหรือมีอะไรพิเศษครับ โอเคนี่ครับไปยังไงครับ Ender Pearl คุณยังไปที่เดิมอยู่นะครับ ไม่แตกใช่ไหมแตกสุดท้ายก็แตกจนได้ ซ้ำรอยเลยนะครับตอนนี้เรือมาเกยถึงฝั่งแล้ว ครับเราจะไป Ender Pearl อีกครั้งหนึ่ง ครับ เอา Ender สีอื่นนั่นแหละ เอา Ender Ender Pearl ผมจำสับสน เราเข้าไปตรงนี้นะคะ ไม่แตกนะครับโอเค ไม่แตกแต่ตก ผมต้องตะลุย End City ด้วยครับ เพราะฉะนั้น EP 8 ก็คงจะต้องได้ตะลุย End City แล้วมั้ง โอเคลงมา เอาเรือออก ไป Ender Pearl ยังไม่บนกลับ คงจะต้องอีกเยอะเลย โอ้อยู่บนต้นไม้ สุดยอดเลยที่มันอยู่บนต้นไม้ครับ ยอดเยี่ยมไปเลยเอาครับตอนนี้เราถึง ตรงนี้แล้วเราจะไปแล้ว ออกไปครับตรงนี้ครับ ทางพี่ด้วย ผมรอรับอยู่นั่นแหละรับได้นะครับเรามาเกยถึงฝั่งอีกรอบนึงรู้สึกว่าจะ ไม่วนนะครับโอ้โห ติดต้นไม้ ทำไมทำไม หาไปเรื่อย เดี๋ยวก็เจอเอง ใช่ไหม ไม่เจอไปต่อนะครับมาถึงเรือแล้วรู้สึกว่ามันจะวนให้ผมหรือว่ามันยังอยู่ที่เดิมครับ ไปครับ ครับวนอยู่ที่เดิมแปลว่าต้อง อยู่ข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะครับเกือบทันครับไม่ทันนะครับเฮ้เรามาถึงท่าเรือแล้วครับ ท่าเรือธรรมชาตินี้ก็ว่าวนละ ไม่วนนะครับโอเครอรับ กระสุนตัวนี้ไม่ได้ครับตอนนี้เราได้ ถึงขั้นบนแล้วเราจะโยนอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจว่าเราจะไม่ พลาด อีก โอ้ตกขั้นบน โอเคไปต่อนะครับ เฮ้ยครับผมตอนนี้เรามาอยู่ตรงนี้แล้ว รู้สึกว่าระวังจะไปไหน เราตรงนี้ครับเตรียมตัวเก็บเก็บ ไหนวะ เฮ้ยไม่ทราบว่าแถวนี้จะมี Herobrine หรือเปล่า แต่รู้สึกอินมาก อินไปกับความมืด หาทางโอ้ ไปเร็ว โอ้ยน้อง เราได้พบกับของดีนั่นเอง ตอนนี้เราเจอประตูแล้วตอนนี้ก็ขอนอนก่อน เซต spawn point นั่นแหละ แล้วก็จะเตรียมของครับเตรียมของไป จะเป็นไม้ทั้งหมด68บล็อก เขาวางไว้ให้กี่อันอะ1 2โอ้4เลย เยอะมากครับ ไม่เคยเห็น ที่ไหนมาก่อนเลยครับเฮ้ยเดียว เนี่ย เดียว เอาละ3 2 1เรียบร้อย ก่อนอื่นเลย ไม่ใช่เปิดโหมด hard ไม่ดีกว่า เปิดโหมด easy ดีกว่านะครับให้ง่ายๆหน่อยเนาะ เตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดเลย ธนูกระสุนพร้อมใช่ไหม ธนูกระสุนพร้อมดาบ3 2 1ไป เข้าสู่ โลกแห่ง The End Wonder Dragon มาแล้วนะ ห้ามจ้องตาห้ามจ้องตา ผมจำได้ห้ามจ้องตา แล้วครับจังหวะนี้เข้ามาตรง ยังไงครับ จะไปผมจะไปหาเสา ที่ จังหวะนี้เราจะไปหาเสาแล้ว จังหวะนี้ วางไว้ตรงนี้มันกั้นก่อน เดี๋ยวขวิดนะ โอเคตอนนี้ผมต้องมีเรื่องที่จะเคลียร์ก่อน เรามีปัญหาแล้วครับคือ ผมมีความสามารถเพียงพอในการฆ่ามังกรได้ ผมตายหลายรอบ มีความสามารถ แล้วก็โอ้ย ตก สุดยอดไปเลยตกโลก ตกโลกตาย เป็นสาเหตุการตายที่ตลกที่สุดที่เคยมีมานะ No power 3 skill การยิงกากก็ไม่สามารถสู้ได้ ผมเสียลูกกระสุนหลายนัดมากเลย ต้องไปยิงเสาที่ต่ำสุดก่อน ที่เสาที่สูงๆหน่อย โอ้โหเจอเสา โอ้ย ยิงเคยแตก ยิงก่อนต้องไปไกล ชัดมากครับ ไปครับ มา ขอแค่โดนสักสองสามนัดโดนด้วย ยิง จริง ไม่ทัน โอ้ช้านิดช้านิดไม่ให้ได้ อย่างน้อยผมก็ปิดเสาได้ตั้ง2ต้น มาใหม่ เช็คกระสุนตัวเองก่อน โอเคยังเหลือเยอะอยู่ มาใหม่นะครับ ปัญหานะ ปัญหามาทุกอันเลยโดยเฉพาะ ตอนที่มัน ไม่มีเสาอะนั่นแหละ ต้องใช้การยิงต้องยิงแม่นๆหน่อย ไม่รู้ปิดเสาแล้วหรือยัง เดี๋ยว สมาธิสติหลุดเลย เดี๋ยว ผมไม่ได้มองนะ ยิง หรือว่าผมไปกดเขาใช้ธนูวะ ไม่เข้าใจ ยิง ปิดไหมไม่ปิดนะ ไม่ปิดไม่ปิดเสา ไม่ปิด ผมกำลังรนอยู่ครับกำลัง หาทางไปปิดเสาอยู่ โอ้ยมันก็ยังมา ผมต้องอยู่ให้ไกลๆหน่อย จะให้เห็น อยู่แล้วอยู่เข้ามานี่เข้าไปแล้วยังไงปิดเสาได้ ตายแล้วปิดเสาไม่ได้ กระสุนมันเนี่ย กระสุนมัน ได้กัน ได้แตกจนได้เสาแตกนะ หนึ่งเสาก็ยังดี น้อยหนึ่งชีวิตแตกหนึ่งเสาก็ยังดี คุณไม่ ตอนนี้บล็อกเจาะตัวหมดแล้ว เราโดนระเบิดวะ ยิงให้ด้วย โอเคยิงไป ปิดไหมไม่ปิด แล้วมันใช้เสานี้ด้วยตายละ ผมต้องยิงเข้ามา2 2 1ต้องปิดข้างๆต้องปิดข้างๆ puzzle เกมนี้ก็ยากอยู่ อย่างน้อยก็ทำ damage ได้โอ้โหอย่างแรงครับ damage 5% แรงมาก แต่ damage ตอนนี้คือแบบ ต้องปิดเสาก่อนปิดเสา ยิงยากยิงเย็นจังเลยเหลือที่6นะ มันล่อผมไปหลายทีแล้วนะ อ๋อผมเข้าใจแต่ว่าทำไม มันติดเสา มันมาให้มากสุดแล้วก็ไปเลยนะครับใจละผมเปิดโหมดให้ฟูนะครับไปสู้กับมอนละอันตรายเกิน มอดรำคาญมาก รำคาญจริงๆ รำคาญ ผมเป็นตัวเพิ่มเลือดก็เลยลองเลยมาตีเสาก่อน ก็ขุดนะ แตก นั่นแหละแตก แค่นี้เป็นฐานทัพนะครับ ฐานทัพในการยิงของเรานั่นเอง เรายังไม่ตีหลายเสาเลยนะ ไปแล้วครับ เสาแตกหนึ่งแล้ว หนึ่งสองแตกไหม แตกโอ้ตัวนี้มองดีมากนะครับ3แตกเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ตัวนี้แตก3มีไม่มีไม่น่ามีแล้วมั้ง เนี่ยผมต้องดูพฤติกรรมมาก่อนหมดแล้วใช่ไหม ไม่มีอีกแล้วใช่ไหม หมดแล้ว มาถ้าหมดแล้วก็ได้เวลาสู้กันเลย มา สู้กัน อ้าว ผมปิดเสาไม่ครบ ผมต้องไปที่เสาสูงที่สุดนะ ถ้ายิ่งสูงยิ่งดีนะ อันนี้ครับขึ้นมาแล้ว ให้หาภาพก่อนนะฮะ แล้ว take care ตัวเอง ปิดตัวนี้ก่อน อ๋อสูงที่สุดให้เป็นไปได้ครับ ส่วนนี้เราจะปิดเสาที่เหลือกันนะครับ นะครับ แตก ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ดูเสา ครบหรือยัง ตอนนี้กระสุนเหลือ14นัด ไปแล้ว นี่ก็คือผมจะทำให้ตัวเองตายก่อนแล้วก็มา respawn แล้วก็เฮ้ยมานอนอีก โอเคแล้วก็มาใหม่ ให้เช็คดูว่าเสาผมปิดเสาหมดแล้ว หรือยัง ตรงนี้มี iron bar ก็สามารถต่อตัวได้ เหลือเสาอีกไม่กี่อันแล้วนะครับ แล้วก็สามารถไปสู้กับมังกรที่อยู่ข้างล่างได้ต่อบล็อกไม่กี่บล็อกได้แน่นอน โอ้โหทำ damage ได้ด้วย นี่เป็น damage ที่เบาจนหลอดมันไม่ลดเลย ยิงมาได้ไหม ยิงไม่ได้ครับ มันติด ไประเบิด ยิง คงจะไม่อะไรเยอะมั้ง ถ้ามีเสาผมก็จะไปได้ โอเคก็ค่อยลงมา safety หน่อย ที่ safety หน่อยนะจะได้ปลอดภัย ไม่มีปัญหาอะไรนะ นะครับจังหวะนี้เรากำลัง เสียงแรงมากเรามีเท่าไหร่ครับ เรามีดาบมี โอ้ โหลำโพงโทรศัพท์แตกครับ ตอนนี้ มีแผนนะครับไม่มีเตียงนั้นช่างมัน ไม่มีเตียงช่างมัน ยิง เอามาเอาไม่ขาดต้องโดน ประสบการณ์นะครับเขาเรียก ประสบการณ์เยอะขึ้นนะครับก็จะดีขึ้น อันนี้หูใกล้แตกแล้วล้อเล่นครับหูไม่ได้แตก นะครับจังหวะ ว่า หรือว่าชุบมาใหม่อ่ะ เดี๋ยวซีซั่นนี้ก็คงได้ชุบมาใหม่อีกมั้ง นะครับก็คงมีโอกาสได้ชุบมังกรขึ้นมาใหม่ เพื่อสู้อีกแต่ว่า EP กับ EXP กับ จากการได้ข้ามก่อนครั้งแรกของ ได้เยอะมากตอนนี้ได้ในสุด ไม่ความทรมานเสียนานก็จบอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่งดูไปเรื่อยๆเรียบร้อยเกมจบ เย่ โอ้แล้วว่าร่องหน เก็บว่าร่องหนไป เกตเปิดหรือยัง เดี๋ยวนะ เกตเปิดแล้ว ผมลืมเอาอันนี้มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะเรามีสิ่งนี้ ไม่ใช่ ฮัลโหลครับมี Enderman แถวนี้ไหม เฮ้ยมี ผมอยากได้ Enderman ครับ ได้ Enderman ไม่กี่ตัวหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณเฮ้ยคุณ เฮ้ยอย่างมากันหลายตัวเด้อมากันหลายตัวเด้อรักแบบนี้เลย ตายหนึ่ง ตัวที่สองตัวที่สอง นั่นแหละ จำไหมคุณพี่คุณพี่ ในที่สุดก็ได้แล้วโปร เอาล่ะคุณพระคุณเจ้า ตัวนี้เราจะไม่ใช่ เฟซซิ่งนะครับเพชร รอดตาย รอดตายไม่ได้อย่างเฉียดฉิว แต่ก่อนอื่นเลยเราจะต้องขุดบล็อกก่อนครับ โอเคขุดบล็อกนั้นตอนนี้จะจบ EP ละ นี้ โอเค อิจฉาจัง ที่สูง ผมปิดมันก่อนนะ
ซึ่งการจะรีอัปโหลดวิดีโอที่ถูกลบไปแล้วของคาบิลามี่ด้วยปัญหาที่มันน่าปวดหัวแบบนี้เนี่ยคาบิลามี่ก็เลยตัดสินใจที่จะสร้างช่อง YouTube ของตัวเองขึ้นมาเสียเลย เพื่อแก้ปัญหาการโดนสวมรอย แล้วก็ยังเป็นการเปิดลู่ทางใหม่สำหรับการอัพคลิปสั้นของตัวเองอีกด้วย
โอเคตอนนี้ นี่เข้ามาถึงละ โอเคผมว่าเราจะต้อง เอาให้ดีๆหน่อย จะลดความสูงได้ปลาง่ายขึ้น ไปครับ มาแล้ว ขอต้อนรับเข้าสู่เกาะเล็กๆที่อยู่ห่างไกลจากเกาะกลางเป็นจำนวนมหาศาล ก็ประมาณ100 กิโลเมตร ในที่นี่ครับโอ้โห เอายังไงดีครับท่าน โอเคงั้นเราก็จะเปิดการผจญภัยของเรา ผจญภัยใน End City นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เราจะปบล็อกก่อน บล็อกไปก่อน ผมว่านะผมลืมเอาบล็อกมา เราก็ใช้บล็อกได้แหละ น่ะ ผมจะต่อให้แบบสามารถกระโดดแล้วไม่ตาย โอเคเพียงพอแล้วครับ โอเคหายไป3หัวใจยังดีอยู่ นี่ เราจะตามบล็อกนะครับ โอเคเรามาปิดคลิปกันเลยดีกว่า แล้วก็ผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ